อัปเดตราคามือถือเรือธงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าตอนนี้แต่ละรุ่นเหลือเท่าไหร่กันบ้างแล้วเผื่อใครอยากจะได้นะฮะ มา มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีแผนวางแผนจะซื้อมือถือเครื่องใหม่สักเครื่องนึง แต่ก็อยากจะได้เป็นตัวท็อปๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งก่อนนี้นะตัวท็อปหลายๆตัวนะครับ ก็มีการเปิดตัวมาในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงกลางปีตรงนี้แล้วบ้างนะครับผม ซึ่งบางคนก็รอรอรอว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาจะลงมาบ้างหรือยังนะฮะ อยากจะได้ตัวท็อปแนว <laughs> เออ ที่พี่ไอก็เลยรวบรวมราคานะครับของตัวท็อปในแต่ละรุ่นแต่ละค่ายในหลายๆค่ายมาให้ทุกคนตัดสินใจกันด้วยแล้วกันว่าตอนนี้ราคามันเป็นยังไงเท่าไหร่กันบ้างเผื่อตัดสินใจซื้อหรือลังเลไปตุ้นตัวท็อปตัวไหนยังไงบ้างที่ราคามันเอื้อมถึงได้บ้างนะครับเอานี้ก่อนเลยแล้วกันในฝั่งของ Samsung นะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เอออันนี้เรียกได้ว่าเปิดมาเนี่ยโอ้โหเปิดมาด้วย Samsung Galaxy เอ ไอ นะครับอ่าดีไซน์เป็นไทเทเนียมนู่นนี่นั่นได้ S Pen เสริมเข้ามาไว้ขีดเขียนหน้าจอแต่งลงแต่งรูปถ่ายคูณหนึ่งร้อย สบายสบายนะอันนี้ใครได้ยินชื่อเสียงนาม Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็น่าจะเทใจไประดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเปิดตัวมาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับก็ต้นปีพอดีเลยนะตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นราคาเปิดตัวนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ตัวเริ่มต้นเลยนะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับตอนเปิดตัวเลยนะแต่ณตอนนี้นะครับราคาในหลายๆที่รวมไปถึงในอาตี๋รีวิวด้วยก็ตามนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน บาทเอออันนี้ก็ต้องลองตามหาดูด้วยกันแต่ลองดูในอาตี๋รีวิวก็ได้นะครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้ในทรงๆนี้เลยและเป็นราคามือสองของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra อันนี้ก็ทรงๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทจนถึง สามหมื่นสามพัน ประมาณนี้แต่ขึ้นอยู่แต่ละสภาพด้วยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยผ่านอะไรมาโอเคไหมนะราคามันตกลงมาเยอะประมาณไหนนะครับก็ลงลงประมาณสักหมื่นกว่าบาทเนี่ยแหละนะครับที่ราคามันเริ่มลดลงมาแล้วเพียงแค่การผ่านไปแค่ครึ่งปีเองตัวถัดมาตัวถัดมาอันนี้หลายคนเนี่ยเล็งๆไว้อยู่และเพิ่งเปิดตัวมาเดือนมีนานี่เองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปในฝั่งของมือถือเน้นกล้องด้วยเหมือนกันนั่นคือตัวของ Xiaomi นะครับสิบสี่ Ultra เออที่เปิดตัวไปวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับก็จัดเต็มในแง่ของได้เซ็นเซอร์นะครับของกล้องเป็น Leica ได้เซ็นเซอร์ใหญ่ๆได้สเปคคุ้มๆแรมสิบหก ห้าร้อยสิบสองจิกอย่างเงี้ยจุกันไปหนักๆใหญ่ๆไปเลยนะครับผมซึ่งตอนเปิดตัวตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สี่หมื่น กับอีกเก้าร้อยบาทนะเออผ่านมาประมาณสักสี่เดือนตรงนี้เนี่ยคาดว่านะในหลายๆที่นะครับจะเหลือทรงๆประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทแล้วเหมือนกันเออเริ่มลงมาเยอะแล้วนะเหลือ สามหมื่นสามพัน แล้วนะถ้าเป็นราคามือสองก็แน่นอนนะครับอาจจะลงมาประมาณกว่านี้อีกนิดนึงประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสามพัน ประมาณนี้แล้วแต่สภาพเพิ่มเติมด้วยแล้วกันรุ่นถัดมาตัวนี้ก็ยังคงถือว่ายังเป็นตัวท็อปอยู่นะอ่าถึงแม้ว่าจะเปิดตัวประมาณช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับนั่นคือมือถือรุ่น iQOO สิบสอง ห้าจี อันนี้ก็เป็นตัวท็อปในฝั่งของ iQOO ด้วยเหมือนกันนะครับที่ได้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม เข้ามาหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้กล้องคูณหนึ่งร้อย แล้วก็ได้ลำโพงคู่ไปด้วยซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งที่ราคาไม่เกิน สามหมื่น นะเพราะว่าตัวนี้นะราคาเปิดตัวนะครับ สองห มื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ถึง สามหมื่น นะครับเป็นตัวท็อปที่ไม่ถึง สามหมื่น ถือว่าโอเคเลยตั้งแต่ราคาเริ่มเปิดเลยแล้วกันนะผ่านระยะเวลามาประมาณครึ่งปีนะครับตรงนี้ราคาก็มีการลดหลั่นกันไปประมาณหนึ่งนะถ้าไปตามหากันได้ก็ทรงประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะในปีในกลางปีตรงนี้เนี่ยสองหมื่นสามพัน บาท และถ้าเป็นมือสองราคาก็อาจจะลดลงมาประมาณหนึ่งเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน อะไรเงี้ยเนี่ยก็ต้องไปลองตามหาดูแล้วกัน iQOO ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนจับตามองนะครับหลายคนก็เข้าไปเล่นอยู่นะครับราคามันไม่ได้แรงมากกับการเป็นตัวท็อปหรือว่าเป็นตัวเรือธงตรงนี้ที่ได้สเปคที่จัดเต็มมากๆเหมือนกันนะครับมาสำหรับรุ่นท็อปถัดมานะครับอันนี้ก็คือตัวของ vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Pro ห้าจี เออเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีการไป co ของแบรนด์เกี่ยวกับเรื่องของกล้องนะครับก็คือเลนส์ ZEISS นะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็จะช่วยสไตล์ภาพต่างๆ ให้มันดูมีความสดใสกับบวกกับเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วที่ยัดเข้ามาเอาได้ง่ายเกือบเกือบจะอารมณ์เป็นเออกล้องที่โทรได้อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวนี้คือแข่งกันเรื่องของกล้องตัวของ vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ก็จัดเต็มในแง่นี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ได้ชิปประมวลผลเรื่องต่างเสริมเพิ่มเติมเข้ามาการทรงการซูมตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับการถ่ายรูปบุคคลอะไรอย่างเงี้ยต่างตรงนี้เข้ามาเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้แรม สิบหก นะครับแล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง จิกตัวใหญ่ๆนะครับจุเยอะๆกันไป ถ้าเปิดมาราคาตอนนั้นเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้ก็ไม่ถึง สี่หมื่น นะในความเป็นตัวท็อปด้วยเหมือนกัน ซึ่งราคาณตอนนี้กลางปีเรียบร้อยนะครับจาก สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับราคาที่อาจจะตามหากันได้อยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น บาทนี่แหละนะฮะซึ่งอาจจะทรงๆนี้ประมาณสัก สามหมื่น สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน เนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งราคาอันนี้เนี่ยเป็นราคามือหนึ่งที่ตามหาได้เนาะแต่ราคามือสองก็อาจจะมีการปรับตัวลดหลั่นลงมาประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องลองดูสภาพอะไรต่างๆด้วยแล้วกันเนาะกับตัวถัดมานะครับอันนี้ก็เจาะตลาดมือถือตัวท็อปที่ไม่เกิน สามหมื่น ระยะสเปคมาคุ้มๆเหมือนกันนะฮะหลายคนก็เล็งรุ่นนี้ไว้อยู่ด้วยเหมือนกัน นี่คือตัว Honor Magic หก Pro โอ้ยอันนี้เปิดตัวมาวันที่ ห้า เมษายนนะครับผมก็อาจจะเปิดตัวไม่ได้นานมากได้แรม สิบสอง จิก ห้าร้อยสิบสอง จิกใหญ่ๆไปเลยนะครับได้ตัวของหน้าจอที่แข็งแรงนะครับเคลือบกระจก Nano Crystal Shield อะไรเงี้ยระบบเสียง ดี ที เอส X Ultra นะครับที่เสียงแบบมีมิตรงมิติเน้นดูหนังดูซีรีส์เลย อะไรอย่างนี้รวมไปถึงกล้องเนี่ยที่มีการปรับตัวของม่านรับแสงนะตัวของกล้อง periscope telephoto นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะฮะเน้นซูมแบบโหจัดเต็มแน่นอนนะครับใครเป็นสายซูมไกลๆเนี่ยในฝั่งของ Honor Magic หก Pro ตัวนี้ก็น่าสนใจเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่โหเจาะตลาดตรงนี้ด้วยเหมือนกันราคาไม่เกิน สามหมื่น ได้ด้วยความเป็นตัวท็อป แล้วก็ยัดสเปคมาให้จัดเต็มมากๆเหมือนกันนะครับซึ่งผ่านไป สามถึงสี่ เดือนจากราคาเปิดตัว สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพอผ่านมา สามถึงสี่ เดือนตรงนี้ราคาก็ทรงๆเท่าที่หาได้นะประมาณสัก สองหมื่นหกพัน บาทโอ้ราคาก็แอบลดลงมาเยอะประมาณหนึ่งใครที่เล็งไว้อยู่นะครับก็เริ่มเข้าถึงเอื้อมถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วนะถ้ายังถ้าเป็นแบบพวกมือสองต่างๆก็ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นหกพัน ตรงนี้นะครับผมก็ต้องลองหาสภาพดูแล้วกันนะกับตัวของ Honor Magic หก Pro ตรงนี้นี่เองอ่าการมือถือตัวท็อปรุ่นถัดมานะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนก็จับตาและก็แบรนด์ที่เด่นในเรื่องของกล้องด้วยนะครับผมนั่นคือตัวของ Sony Xperia นะครับ วัน วี ไอ อันนี้ก็โหจัดเต็มมากๆเลย ก็คือในเรื่องของเลนส์นะครับผมการถ่ายรงถ่ายรูปตัวนี้จะเด่นมากนะฮะนั่นคือเรื่องของ telephoto ที่สามารถขยับชิ้นเลนส์ได้จริงๆนะครับจะระยะตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า มิลนะจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลเนี่ยคือโอ้โหระยะซูมเนี่ยทำได้ดีในแง่ของความชัดที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับหลายๆตัวถ้าเราเห็นเนาะคูณร้อยอะไรต่างๆที่ระยะมันไกลๆมากจะเป็นการดิจิตอลซูมขอบๆเข้าไปใช่ไหมอันนี้คือซูมจากเลนส์จริงๆที่ได้ความคมชัดจริงๆเพิ่มเข้าไปด้วยเออแล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ตำแหน่งร่างกายของมนุษย์ในการจับโฟกัสอะไรต่างๆให้มันดูแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ลำโพงระดับตัวท็อปและยังมีรูแจ็ค สามจุดห้า เสริมมาให้ด้วยเอออันนี้เป็นตัวท็อปตัวเดียวที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังมี สามจุดห้า อยู่นะอืมนอกจากนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับแบตที่ถือว่าอึดมากๆด้วยนะตัวนี้นะซึ่งในแรมอยู่ที่ สิบหกจิกความจุ สองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาไม่นานนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เองนะเออราคาก็อาจจะยังลงมาไม่เยอะมากราคาเปิดตัวนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งตรงนี้มันจะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือจะได้ตัวหูฟัง Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ห้า นะฮะที่เป็นตัวหูฟังตัดเสียงรบกวนของเขานะครับอันนี้ก็จริงๆราคาหูฟังประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งถ้าราคา สี่หมื่นเก้าพัน เมื่อกี้คือได้พ่วงไปเลยนะได้หูฟังตัวนี้พ่วงไปเลยนะแต่ถ้าไม่เอาหูฟังนะก็จะเป็นส่วนลดลดเพิ่มไปเหลืออยู่ สี่หมื่น กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคือตัดหูฟังออกไป เก้าพัน เอ ถ้าใครไหวจริงคุ้มนะ <laughs> เนาะซึ่งอาจจะยังคงหาราคามือสองได้ยังไม่เยอะมากนะครับผมก็เอาราคาที่ลดมาตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนกับตัวของ Sony Xperia วัน วี ไอ แล้วรุ่นถัดมานะครับอันนี้เพิ่งเปิดตัวในไทยไม่นานเลยเพิ่งเปิดไปวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นี่เองนะครับนั่นคือตัวของ Realme จี ที ซิก เออตัวนี้นะครับได้แรม สิบหกจิก ห้าร้อยสิบสองจิกนะจัดเต็มในแง่ของมีโปรหูฟงหูฟังติดเข้ามาด้วยนะครับได้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม นะครับแล้วก็เลนส์กล้องครบทุกระยะจอนี่คือสว่างสุดๆแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ เอ ไอ เข้ามาอ่าเนาะมี เอ ไอ Smart Next เอ ไอ เอ ไอ Smart Remover นะรวมไปถึงเรื่องของกล้องอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยก็จัดเต็มด้วยเหมือนกันนะซึ่งราคาเปิดตัวมาตรงนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผ่านมาระยะเวลาแป๊บหนึ่งอ่าสักแป๊บหนึ่งเนี่ยบางที่นะครับหรือว่ามีโปรมีโปรอะไรต่างๆเพิ่มไปราคาน้องเขาก็อาจจะเอื้อมถึงได้ในราคาสัก สองหมื่นสองพัน บาทก็มีเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นมือสองอ่ามือสองที่บอกยังไม่ค่อยมีขายเพราะเพิ่งเปิดตัวไปเร็วๆนี้เองนะครับแต่ก็ถ้ามีอัปดงอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังด้วยแล้วกันนะครับนะและสุดท้ายนะฮะตัวนี้ตัวท็อปเสมอเสมอ <laughs> นะนี่ สิบห้า Pro Max นะฮะเป็นรุ่นที่เอาจริงแทบไม่ต้องพูดบรรยายอะไรเยอะใครตามมาติดรีวิวก็น่าจะพอรู้นะครับว่าสเปคน้องเขาเป็นยังไงก็คือได้ไทเทเนียมได้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro เร็วแรงปลื้ดปลาสคือสการ์ดเลยนะเซ็นเซอร์กล้องก็ใหญ่ขึ้นเลนส์ซูมไกลได้ ห้า เท่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอันนี้ก็นะไปตามดูรีวิวก็ได้แต่ยังคงมีอาการประจำรุ่นคือเรื่องของความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่หมดเร็วเหมือนกันนิดหนึ่งนะแต่ถ้าใครยังสู้ไหวอยู่นะครับจากราคาเปิดตัว สี่ห หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นราคาในอาตี๋รีวิวนะ อันนี้มีหลาย ๆ รอบนะครับที่ลงมาประมาณสัก สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน บ้างก็มีนะครับผมอันนี้ลองไปเช็คได้ในไลฟ์สดอาตี๋รีวิวได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นราคามือสองก็จะมีทรงๆแล้วแต่สภาพนะฮะแล้วแต่การใช้งานนะฮะอาจจะมีสัก สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่นสามพัน บ้างก็มีเหมือนกันยังไงก็อ่ะใครที่เล็งๆ สิบห้า Pro Max ไว้อยู่ก็ลองเช็คราคาดูตามนี้ก็ได้หรือว่าไปดูในไลฟ์สดอาตี๋รีวิวก็ได้นะครับถือว่าเป็นการรวบรวมนะครับมือถือที่เป็นเรือธงนะในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ มีการอัปเดตราคาเพิ่มเติมกันเข้ามานะครับผมให้หลายๆคนกำลังตัดสินใจว่าเล็งๆรุ่นไหนอยู่ตอนนี้มีหลายๆแบรนด์โผล่เข้ามาตัวท็อปๆราคาเหลือเท่าไหร่กันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังกันประมาณนี้ด้วยละกันนะฝากเพื่อนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับมีหลายๆคนที่อยากจะได้รุ่นท็อปก็จะได้อัปเดตราคาในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ไปด้วยละกันว่าแต่ละตัวเหลือเท่าไหร่ต้องเตรียมเงินกี่บาทโอเคไหมอ่าโอเค อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอกันตลอดตลอดเลย รวมไปถึงในฝั่งของ Facebook และก็ TikTok นะครับ ที่เป็นไลฟ์สดก็จะมีราคาจัดเต็มพิเศษมากๆให้แต่ละคนที่ติดตามมาอยู่ใน TikTok ในไลฟ์สดด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้านึกถึง Gadget ไอ ที ใน TikTok เนี่ยต้องนึกถึงอาตี๋รีวิวนะ โอเคป่ะ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ตี๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ